สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกๆคนชาวตำบลธงชัย วันนี้เราสองคนจะมาพบกับทุกๆคนในโครงการฝึกอบรมอาชีพระยะสั้น
ค่ะ เป็นกิจกรรมนะคะ พัฒนาอาชีพในชุมชนตำบลธงชัยของเราค่ะ
ค่ะช่วงนี้เป็นช่วงระบาดจากเชื้อไวรัสโควิด 2019 ดังนั้นทางองค์การบริหารส่วนตำบลธงชัย จึงอยากจะมาให้ความรู้ท่านผู้ฟังโดยผ่านช่องทางออนไลน์ ในการทำอาชีพต่างๆ เพื่อทุกคนที่อยู่กับบ้านกักตัวอยู่กับบ้าน มีเวลาก็จะใช้เวลานั้นให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็ได้เตรียมค่ะเป็นอาชีพที่หลายๆคนถ้าอยู่บ้านนะคะ อาจจะนอนเล่นโทรศัพท์ หรืออาจจะใช้โซเชียลมากไปทำให้เกิดส่งผลเสียต่อสุขภาพค่ะ วันนี้เราก็เลยมีกิจกรรมแล้วก็เป็นกิจกรรมที่ง่ายๆค่ะ อยู่บ้านใช้สิ่งของที่เหลือใช้เนี่ยนำมาสร้างประโยชน์ได้เลยได้ค่ะ
ค่ะก่อนอื่นนะคะ ดิฉันนางปิยนันท์ใหม่เอี่ยม นักพัฒนาชุมชน แล้วก็น้องผู้ช่วยค่ะ
ค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐการแซ่อุ่นค่ะ ผู้ช่วยนักพัฒนาชุมชนค่ะ
ค่ะวันนี้เราสองคนนะคะ จะมาสอนท่านผู้ชมในการทำพรมเช็ดเท้าจากเศษผ้าที่เหลือใช้ในบ้านนะคะ มีอะไรบ้างลองดูตามพร้อมๆกันเลยค่ะ
ค่ะ อย่างแรกนะคะ สิ่งที่เราต้องเตรียมค่ะ ก็จะมีค่ะ เป็นกรรไกรนะคะ ไว้สำหรับตัดผ้านั่นเองค่ะ ลำดับต่อไปก็จะเป็นเข็มกระด้ายค่ะ คุณผู้ชมก็คือหาได้จากบ้านประจำบ้านเลยทีเดียว แล้วก็จะมีเศษผ้านะคะ อาจจะเป็นเศษผ้าที่เราไม่ได้ใช้แล้ว เป็นเสื้อเก่าๆ หรือว่าอาจจะเป็นในส่วนของผ้าขนหนูเก่าๆที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะคะ แต่อันนี้ที่เราเตรียมมาเราก็ ทำให้ผู้ชมเนี่ยได้เห็นภาพกันมากขึ้นค่ะ แล้วก็จะมีไหมพรมนะคะ ไว้สำหรับตกแต่งแล้วก็เย็บนั่นเองค่ะ
ค่ะเมื่อพร้อมกันแล้วเตรียมของพร้อมกันแล้วเราลงมือทำพร้อมๆกันเลยดีกว่านะคะ เชิญขั้นตอนแรกค่ะ ขั้นตอนแรกเมื่อเราหาเศษผ้าได้แล้ว ก็ ข ดค่ะ ขนาดตามที่เราต้องการไม่ต้องเล็กเกินไปแล้วก็ไม่ใหญ่เกินไป เพื่อที่เราจะได้เอามาม้วน ผสมกับสีอื่นๆด้วย ลองทำตามกันนะคะ
ค่ะ เราได้ผ้านะคะ ให้ได้ขนาดประมาณ เท่าถ้าเป็นผ้าขนหนูนะคะ เราก็สามารถที่จะนำมาตัดแล้วก็เย็บนะคะ ด้วยขนาดประมาณ 3 นิ้วนะคะ กะไว้ที่พอดีประมาณ 3 นิ้ว ตัดเป็นเส้นๆค่ะ เส้นประมาณเท่านี้เลย หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะนำมาเย็บต่อกันค่ะ
ค่ะ เริ่มลงมือตัดเลยค่ะ ผู้สูงอายุที่อยู่ที่บ้านนะคะ ให้ลูกหลานมาช่วยทำก็จะเป็นการ ใช้เวลาว่างกับลูกหลานไปในตัวได้ด้วย
ใช่ค่ะ สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนในครอบครัวนะคะ ค่ะ ก็จะตัดแบ่งเป็นครึ่งหนึ่ง
แบ่งอีกครึ่งหนึ่งนะคะ ค่ะเมื่อเราตัดได้แล้วนะคะเราก็เอาค่ะเข็มกับด้ายค่ะผู้สูงอายุควรจะให้ลูกๆหลานๆช่วยสนเข็มนะบางคนก็ยังสนเข็มก็ได้อยู่เนาะส่วนบางคนไม่ได้แล้วก็เรียกลูกหลานมา
ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะทำการเย็บนะคะ ช่วงปลายให้ติดกัน
เย็บให้มันติดกันเฉยๆค่ะ สวยงามก็ได้หรือแค่เนาก็ได้
ใช่
ให้มันติดกันได้ไม่หลุดเนาบางทีอาจจะไม่ได้ก็เราใช้ด้นถอยหลังได้ เอาค่ะเมื่อเราได้3เส้นเรียบร้อยแล้วนะคะ3เส้นนะ ความยาว ค่ะ3เส้นค่ะ แล้วเราก็เอามารวมกัน ค่ะ3เส้น รวมกันหลังจากที่รวมกันแล้ว ยึดด้านหนึ่งไว้แล้วก็เริ่มถักเปียค่ะถักเหมือนถักผมเปียนี่แหละค่ะค่ะ ค่ะเมื่อได้ความยาวแล้วหลังจากถักเปียแล้วนะคะเราก็มาม้วนค่ะนำมาม้วนให้มันกอดกัน นี่ค่ะม้วนเข้าไปเลย
ม้วนเป็นขดวงกลมนะคะ
ได้ขนาดตามที่เราต้องการแล้วเราก็จะได้พรมเช็ดเท้าขนาดนี้กันลื่นเราก็สามารถ
ค่ะ เราก็สามารถนำมาใในครอบครัวนะคะ ในครัวเรือนของเราค่ะ ก็คือเป็นการที่นำ สิ่งของที่ไม่ได้ใช้แล้วนะคะ จากที่เราเนี่ยต้องเอาไปทิ้ง อาจจะกลายเป็นในส่วนของทิ้งบนในธรรมชาติ เกิดภาวะโลกร้อนอะไรพวกนี้เราก็สามารถเก็บนำมาทำเป็นพรมเช็ดเท้าค่ะ เป็นประโยชน์ในครอบครัวเราต่อไปได้ค่ะ
ค่ะนี่ก็เป็นสิ่งเล็กๆที่เราสามารถหยิบมาใช้เพื่อให้เกิดอาชีพได้สำหรับใครที่ต้องการเรียนรู้อาชีพเพิ่มเติมจากที่เราได้นำมาสอนแล้วก็สามารถติดต่อมาได้ที่องค์การบริหารส่วนตำบลธงชัยมาที่กองสวัสดิการสังคมนะคะอยากจะเรียนรู้อาชีพอะไรเพิ่มเติมบอกกับเราได้ค่ะหรือจะโทรมาที่ 032-780-243 สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามชมพรมเช็ดเท้าของเรา แล้วก็ขอให้ผู้สูงอายุที่อยู่ที่บ้าน ก็กักตัวอยู่ที่บ้านทานอาหารที่มีประโยชน์ล้างมือบ่อยๆแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอนะคะลูกหลานท่านใดที่จะต้องดูแลผู้สูงอายุก็ควรที่จะระมัดระวังตนเองให้มากที่สุดค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนคงจะต้องลาไปก่อนแล้วก็พบกันใหม่ในอาชีพแล้วก็กิจกรรมข้างหน้านะคะยังไงลองติดตามเราดูว่ากิจกรรมหน้าเราจะเอาอาชีพอะไรมาฝากท่านผู้ชมกันค่ะวันนี้ เราสองคน
ขอลากันไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ